โอเค มานาตาย่าเหมือนเดิม ครั้งนี้อะฮะ ครั้งที่แล้วนะฮะ เราก็ได้ เล่นตัวอะไรไปวะ เทลใช่ไหมคลิปล่าสุดของ RV มาเล่นนาตาย่าต่อนะ พูดจริงๆ ปีนี้เดี๋ยวขอดูก่อนนะเดี๋ยวนาตาย่าไม่มี skin เลยเลยอะ เอาเปิร์เลยมาวะ
จงต้อนรับการกลับมาของข้า
มาละเริ่มเลย เขาให้
ปราบศัตรูให้สิ้น
เราไปเลยดีกว่า ปราบศัตรูให้สิ้น แล้วกิน กินอะไรอ่ะกินหมูกระทะเหรอ แป๊บหนึ่งโอ้รอเรียวมาตรงนี้อุ้ยไม่โดน skill อ่ะเนาะมาดูกันว่า skill ใครแรงกว่ากันอ่ะรอเรียวเธอก็รู้อยู่แก่ใจ เธอก็ รู้ อยู่แก่เฮ้ยไม่โดนนะโดนได้ไงวะจะสู้ ตัวแม่จะแคร์เพื่อใช่ไหมตัวแม่จะแคร์เพื่อ เดี๋ยวให้ skill ฉันมาก่อน นี่แน่อย่าคิดสู้อย่าคิดสู้ถ้าไม่แรงพอ อย่าคิดสู้ถ้าไม่แรงพอนะฮะ เดี๋ยวเอาสติ๊กเกอร์ นี่ อย่าคิดแซงถ้าไม่แรงพอ โอ้นี่มาอีกแล้วมาอีกแล้วใช่ไหมมาอีกแล้วโหมาอีกแล้วเหรอมาอีกแล้วก็สติ๊กก่อน อย่าคิดแซงถ้าไม่แรงพอนะลูก อย่าคิดแซงถ้าไม่แรงพอนะลูก อย่าคิดแซง ใช่อยู่ เลือดก่อน เลือดก่อน เฮ้ยเอารอเลี้ยวรอเลี้ยวมาทำไมลูกรอเลี้ยวมาทำไมรอเลี้ยวรอเลี้ยวมาทำไมรอเลี้ยวนี่แน่ อย่าคิดสู้นาตาย่านะคะเพราะว่า อุ๊ย ไม่ได้วะ หลบหลบหลบแอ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 บซุ่มมองเลยย่า ซุ่มมองเลยย่า มันมาอย่างว่า มายังเอ่ยฮะฟู อ๋อจัดการคลิปก่อนมา อุ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วรอเรียวเธอจะมาตลอดไม่ได้เลยนะลูกเธอจะมาตลอดไม่ได้นะ อุ้ยไม่โดน โอ้ไม่โดน เดี๋ยวไปเลนบนก่อนเอ้ยเดี๋ยวไปเลนล่างก่อนพูดผิดเลนบ้านเลนล่างมันแปลกๆนะ ดัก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  ดักดักดัก โอ้ เจ็บจริงเจ็บจริง โอ้ยอย่ามายุ่ง โอ้โหไม่เห็นเลยมั้ง นี่เนี่ย แตกไปเลย ด้วยความยินดี อย่าหลบอยู่ตรงนี้ เริ่มเลย แอบซุ่มมองไม่มีคุณนั่นไงรอเลี้ยวมันมาอีกแล้ว รอเลี้ยวมาอีกแล้ว รอเลี้ยวมา รอเลี้ยวเลี้ยวรอ เลี้ยวรอมาอีกแล้วเลี้ยวรอ เลี้ยวรอมาทำไมเลี้ยวรอฮะเลี้ยวรอมาทำไมเลี้ยวรอนี่เน่ กูชื่อรอเลี้ยว มีพลังเยอะแยะมีพลังมากมาย ปาตีป้ามัน เดี๋ยวเราไปแย่งเลือดมัน นี่เนี่ยเอาไม่โดน นี่แน่มันจะได้ไม่ต้องกิน
มาทำอะไร
เรากินเอง <laughs> มันมาตามเลย ใจเย็นแค่แย่งเลือดเอง เอาอะไรป่านนั้น ไปเลนล่างอีกแล้ว เฮ้ยแต่เลนบน ต้องการความช่วยเหลือไหมนะ เอ้ยเลนบนไม่ไหวนั่นน่ะ เดี๋ยว อ่ะเอารอเลี้ยวมาอีกแล้ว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 เหรอรอเลี้ยวมาอีกแล้วรอเลี้ยวมาอีกแล้วเหรอ ไหนเล่าจะเท่า ไหนเล่าจะเท่านาตาย่าเห็นมะ
Super creep กำลังถูกส่งออกไป
เห็นมะ เห็นมะ วินเงียบๆโอ้มามันมาเวลอะไรเนี่ยเวลอะไรเวล5เหรอลูก เอาหนูเวล5หนูจะมาสู้กับพี่มาสิ มาสิ เอาหาย งงโอ้มามันมาแล้ว มาแล้วต้องไปร้านคลิวส์เพื่อน นี่แน่ โดนแย่งคิวเป็นไงล่ะไม่ได้แย่งคิวนะลูก ฉันไม่ได้แย่งคิว ฉันแค่ตีก่อน มาเอามาเลย เดี๋ยวฉันเคลียร์คลิปให้อะ เอาคลิปเอาเลย
An enemy has been defeated.
เอาเร็วๆสวยป้อมแตกละ
Destroyed a tower.
อ่ะป้อมมันแตกไปแล้วไปหนึ่งนะครับเอาป้อมเราก็แตก ป้อมเราก็เสียไปหนึ่งเสียให้มันเหรอ โอ๊ยโอ๊ย
Legendary.
เออ
Double kill.
โอ๊ย
อยู่เฉยๆหรือตายไปเลยก็ได้ Your team has destroyed a tower.
ไม่โดนนี่แน่ โหเมื่อกี้คือเก่งสุดตัวฮะน้องๆอ้านึกว่ามันไม่มีป้อมนึกว่าป้อมมันแตกโอ้ วิ่งเข้าป้อมเฉยเลย ไม่มีอะไรให้ตีเลยโอ้โหเลน ขี้เกียจวิ่งขึ้นเลนอะ ขี้เกียจมากๆเลยนี่นี่แน่ นี่แน่นี่แน่ นี่แน่เอาแบต จะเม็ด แบตจะหมดแล้ว เดี๋ยวค่อยชาร์จอุ้ยแสงน้อยมากฮะตอนนี้แสงน้อยมากฮะ เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงสิแป๊บนึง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  นี่แน่นี่แน่พลังมากมายอ่ะเดี๋ยวค่อยไปปรับแสงเอานะทุกคน นี่แน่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  มาดี2 รุม 1ก็ไหวนะจ๊ะน้องน้อง2 รุม 1พี่ก็ไหวนะน้อง เพราะพี่ ไม่ใช่คนที่อ่อนแอไงล่ะ มาดิมาดิมาดีมาดีมาดีก็มาดิครับฟู มาดิครับฟู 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 โอ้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  มาอีกแล้วอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วอีกแล้ว
Your team has destroyed a tower.
เอามาสี่ล้อเลี้ยวเธอคิดจะสู้ฉันได้อย่างนั้นเหรอ อย่าคิดสู้ถ้าไม่แรงพอ อ้าวล้อเลี้ยวตายเฉยเลย นี่แน่ เป็นไง skill พี่แรงบอกครับน้องขนาดของยังไม่ครบนะเนี่ย ของยังออกไม่ครบนะคะฟู เดี๋ยวจัดการคลิปให้นะคะฟู มาดิ มาดิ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 นี่ไง ตัวนี้มันชอบยิงระยะไกลนะทุกคน แป๊บเบิ้งแบตก่อนโอเคแบตยังพอ โอเครีบเล่นรีบจบจะได้รีบไป โอ้ยยะ เกือบตาย โอ้โห
Your team has destroyed a
เกือบตายเลยครับฟู
Legendary.
เกือบตายเลยครับฟูไม่กลับฮะไม่ตายไม่กลับครับฟู
ถูกส่งออกไปแล้ว
ดูด้วยครับฟูดูเลือดด้วยครับฟู
Legendary.
โอ้โหขนาดเลือดน้อยยังสู้ได้ครับฟู โอ้โหคือ MVP แล้วอ่ะฟับฟูหาฟับเอ้ยหาครับฟู พูดผิดอ้าตายไม่อยากตายตอนที่จะจบเกมแล้ว ลิ้นมันชอบพันเลยนะก็ไม่เท่าไหร่อ๋ออย่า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 บอกอย่าไง บอกว่าอย่าก็จะทำไอ้คนคนนี้โอ้โห
Ally has been
34 คิวโอ้โหแล้วดูคิว
An enemy has been defeated.
มันจะเกินไปไหม มารีบตีป้อมเลย ป้อมตีได้ไหมน่ะ ตีได้ไหม อุ้ยได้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 ชนะชนะอุ้ยอีกนิดเดียวเอง Oh my god Oh my god มันจะชนะแล้ว เอาเลย เอาเลย
An
เอาเลย
has been defeated.
เอ้ยช่วยไหมเพื่อน มา มาแล้ว มาดิ มาดิ
Double kill.
เออ เอาดิ มาดิ
Kill.
ไอ้ยชนะ วู้ เย้ ก็แบบเก็บไปหมดเลยอะนะทุกคน2 รุม 1ไม่ว่าจะ5 รุม 1หรือเท่าไหร่รุม 1เนี่ย ก็ มันก็ชนะอยู่ดีอะฮะฟู เออ มาดูกันว่าใครจะได้ MVP นะคะฟู ก็เห็นเห็นกันอยู่นะ ไม่ดูคิวกันบ้างเหรอ อุ๊ย นี่ MVP อะไรอะเนาะก็ไม่เท่าไหร่หรอกนะ ก็30 kill ก็ไม่เท่าไหร่หรอกนะ rank อะนะคะฟู rank โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะก็พรุ่งนี้ก็จะสอบแล้วอวยพรกันหน่อยได้เปล่า เขินเอ้ยหยอกหยอกหยอกเดี๋ยวไปตัดคลิปต่อแหละ คือก็ช่วงนี้ก็เล่นเกมน้อยมากเป็นเกมเล่นน้อยมากเลยอะนะ ก็ขอโทษนะคะ ก็ stream ไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ on เพราะว่ามันหยุดวันเว้นวันไง ก็เดี๋ยวจะมาอัดให้ดูใหม่นะคะนาตาย่ามี EP 2 แน่นอนนะคะเดี๋ยวมาเล่นให้ดูใหม่นะคะฟู บอกเลย EP 2 มันเวอร์